การตั้งค่านับสต็อกแบบตั้งค่านับสต็อกรายตัวทำได้โดยกดปุ่มตั้งค่าเฉพาะสินค้า ซึ่งการตั้งค่าแบบเฉพาะสินค้ารายตัวนี้จะเป็นการระบุสินค้าเป็นรายตัวว่าจะสามารถนับสต็อกรายวันรายสัปดาห์หรือรายเดือนได้หรือไม่ เริ่มต้นโดยกดปุ่มเลือกกลุ่มสินค้ากลุ่มวัตถุดิบ
ตายแล้ว
จากนั้นเลือก
ทำไมแพงอย่างนี้อะ
หมวดหมู่สินค้าที่ต้องการ
เริ่มต้นนะ จุดนี้เป็น room service
จากนั้นติ๊กเลือกสินค้าที่ต้องการ
ฉันไม่ได้นอนบนเตียงแต่ฉันก็ทำความสะอาดให้แล้วอะนี่ลดให้หน่อยไม่ได้เหรอ
จากนั้น
ตัวที่ให้มา
เลือกคลังสินค้า
เอง
และเลือกประเภทการนับสต็อก เช่น ในสินค้า 3 ตัวนี้ เราต้องการนับสต็อกรายสัปดาห์ และนับสต็อกรายเดือนเท่านั้น
อะไรนะโรงแรมแกไปนอน
จากนั้นกดบันทึก
พี่หนูก็เลยไปนอนโรงแรมอย่างไร
กดโอเคเพื่อ
นี่
ตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์
น้ำไม่มีทาง
ระบบจะบันทึกรายการสินค้า 3 ตัวที่ได้เลือกเอาไว้ ว่าจะสามารถนับสต็อกได้ทั้งรายวันและรายเดือนและรายสัปดาห์ โดยไม่สามารถนับสต็อกรายวันได้
ถ้ามีเงิน
จากนั้นกดปิด
สงสารคนที่ต้องนอนโรงอาบน้ำอยู่ไม่ได้นอนด้วยหรอก
กดปิดเพื่อออกจากการตั้งค่านับสต็อก
เพื่อตัว
การตั้งค่านับสต็อกจะมีผลต่อการนับสต็อกรายวันรายเดือนและรายสัปดาห์เท่านั้น
อย่างน้อยแกก็ได้ประตูมาถ้าได้กับฉัน